สวัสดีนะครับ <coughs> วันนี้เรา ผมจะมาสอนเล่น โยกัง YG-HP นะครับ เออ มันอัดยังเนี่ย ไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่ามันอัดหรือยัง <laughs> เอานะครับ อ่ะ เอ่อ คำถามหลักๆตอนนี้ก็จะคงจะมีแต่ กล่องบอทซื้อที่ไหน กล่องบอทซื้อที่เท่าพยากรณ์ครับ คุมสำนัก ก็อยู่นี่ครับ ครับ แล้วก็ เปลี่ยนคลาสเวลหนึ่งก็ที่ประมุขอ่อนบันครับ เป็นคลาสเวลสิบอะครับ แล้วก็สามห้าก็ ต้องเลือกว่าไปอธรรมหรือธรรมะครับ อ่า ถ้าไปธรรมะ ก็ เลือกที่ผู้ผู้คุมกฎขาวครับ ถ้าอธรรมก็ผู้คุมกฎดำครับ แล้วก็ของธรรมะก็จะเป็น ตรงนี้จะเป็นเวลหก หกสิบ แปดสิบนะครับ อธรรมก็เหมือนกันนะครับ ส่วนคลาสร้อยก็เปลี่ยนที่หัวหน้าหมู่บ้านครับ คลาสเซียน เซียนหนึ่ง ถึงเซียนสี่ก็เปลี่ยนที่ แม่ทางกิ่งกิ่งท้อครับ ครับ ส่วน ของที่ได้มาจากการเวลนะครับ ได้มาจากเปลี่ยนคลาสเนี่ยครับ มันจะมีของให้มา เราไม่สามารถบวกได้นะครับ ไม่สามารถบวกได้ แล้วก็ การ สร้าง กิล หรือไอตัว G บนกิลเนี่ย คือหัวกิลนะครับ ตัว G เนี่ย อ่า แล้วก็การสร้างก็อยู่ที่ว่าคุณอยู่ธรรมะหรืออธรรมครับ ถ้าอยู่ธรรมะก็สร้างที่ประมุขต้นหลิวครับ เนี่ยครับ สร้าง สำนัก แล้วก็ ประมุข สามานคือสร้างของอธรรมนะครับ ส่วนคา สร้างของ ของมีชื่อ ของ ล้ำค่า ตัวนี้จะเป็น คนสร้างอาวุธนะครับ เรียนทักษะครับ หนึ่งตัวละครจะสร้างได้แค่หนึ่งอย่างครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นอาวุธป้องกันครับ แล้วก็ อะไรอีก สองตัวนี้จะเป็นตัวขายของ ของเวลร้อยอะครับ ไว้สำหรับผู้เล่นใหม่ครับ จะบวกได้นะครับ อาจจะบวกยากนิดนึง แล้วก็ กิจกรรมสะสมของครับ ก็จะให้เก็บพวกหิน ผลึกหินอะไรพวกนี้แหละครับ ให้ครบตามจำนวน แล้วก็มาส่งที่ตัวนี้ แล้วก็จะมีบอส บอสประจำเมืองครับ คงอยู่แถวๆนี้คงมีคนฆ่าหมดแล้วนะครับ เป็นบอสที่ตกของ ครับ ก็ มีแค่นี้แหละมั้งครับ